ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Infestation The NewZ นะครับ เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็มาเพิ่งมีเวลานะครับ กลับมาทำคลิปนะครับนะ ก็มีอัปเดตมาใหม่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ ก็ยังมึนๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า มันระบบมันแบบเปลี่ยนไปเยอะคนยังเล่นเยอะอยู่หรือเปล่านะครับนะ ก็โดยรวมนี่ก็เหมือนคน ขอดูหน่อย หายไปเยอะเลยนะครับนะ คนเลิกเล่นไปเยอะเลยนะครับนะ แต่คนดูนี่ไม่รู้ว่ายังจะมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับช่องผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูระบบใหม่ดีกว่านะครับ เพราะผม ขอซื้อกล่องสักสองกล่องนะ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ มันเหมือนมีเปิดระบบ อ่า เปิดกล่องแบบใหม่มานะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ เราจะเปิดกล่อง เอช วาย เอ็กซ์ กับเอ่อ Pink Graphic Graffiti นะครับนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ระบบเปิดกล่องนะครับ ก็ทำใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดในหน้าตัวละครแบบนี้นะครับ มันจะเปิดคล้ายๆเคาน์เตอร์เลยนะครับนะ ก็ใน เอช วาย เอ็กซ์ นี่มีของมาใหม่เพียบเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ นี่ดูของใหม่มาเพียบเลย new ของใหม่นะครับนะ แล้วก็กล่อง Pink Graffiti นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องนี้ อ่า skin ในกล่องนี้กันนะครับว่า มันมีอะไรหน้าตาเป็นยังไงสวยหรือไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการเปิดกล่องกันก่อนนะครับนะ นี่ครับแต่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 นี่ครับผม ระบบเปิดกล่องมันทำใหม่นะครับ ค่อนข้างเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ มันน่าจะทำอย่างนี้มาตั้งนานนะฮะ เฮ้ย heavy โอ้โห นิดเดียวครับ เกือบได้ heavy แล้ว โอ้ โอเคครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับ เราหวังว่าเราจะเอาเออเป็น ไอบ้าแล้วกันนะฮะ ไอบ้าหรือ เอ็ม ที วี นะครับนะ ไป ตึ๊ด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 นี่ครับผม มันก็จะทำให้เราได้ลุ้นนิดนึงนะครับนะ แต่มันก็คงล็อกไว้เหมือนเดิมแล้วว่ามึงจะได้อะไรไม่ได้อะไร โอ้โห เอ็ม ที วี ครับผม สุดยอดเลย เราได้ เอ็ม ที วี มานะครับ เอ็ม ที วี Pink นะครับ แล้วก็ Graffiti นะครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิว skin นี้กัน เดี๋ยวเราลงไปดูกันในเกมนะครับว่า เออ skin นี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ว่าสวยงามหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู skin ใหม่กันนะครับ ความสวยงามของมันนะครับ ของ skin เอ่อ Pink Graffiti นะครับ โอ้โห โอเค เรามาดู เอส พี หก ก่อนนะครับ ก็เป็นลายฟุ้งฟริ้งนะครับนะ เฮ้ย เฟี้ยวอยู่นะครับ เป็นแบบออกแนวแฟนตาซีหน่อยนะครับนะ ราคากล่องอยู่ที่ หนึ่งพัน จี ซี นะครับ กล่องอันนี้นะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นแบบมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเล่น BATTLE หรือ พี วี พี อะไรกันนะครับนะ ก็ช่วงนี้อาจจะยังมีเวลาทำคลิปอยู่ โอเค ก็ปืนพกนะครับเป็น Desert Eagle นะครับ ก็สวยงามสวยอยู่นะครับ ได้อยู่ครับผม สีชมพูนะครับลวดลายก็ เลอะเทอะตามเดิมสไตล์ NewZ นะครับ มีอะไรฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ โอเค ส่วน Heavy นะครับ Heavy ก็ เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับผม มีเขียนห้าห้าห้าเลยนะครับนะที่อะไรก็ไม่รู้แม่ง โอเค ตรงหัว เค ไน นะครับ เค ไน ก็มีเขียนห้าห้านะครับ แล้วก็รูปขีดอ่าขาวๆอะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นหน้าปีศาจหรือไงนะครับนะ โอเค ต่อไปเราก็ไปดู เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ แล้วกันนะฮะ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ นะครับ โอ้โห ลายเลอะเทอะ เลอะเทอะแจ่มแมวมาก นี่นะครับผม ไม่รู้ว่ามีใครชอบหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม อารมณ์เหมือนเคาน์เตอร์เลยนะครับนะ เออ เหมือนเคาน์เตอร์เลย ก็มันก็สวยอยู่นะ ถามว่าโดยรวมความสวยมันสวยได้ แต่มันสวยแบบเลอะเทอะอะ art art อะไรประมาณนี้ครับนะแอคอาร์ตแอคอาร์ตนะฮะนะ อันนี้ เอ็ม สี่ Semi นะครับนะ เอาไว้เล่นใน battle นะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ ดีกว่าลายเขียวๆโง่ๆนะครับนะ ต่อไปก็ เอส วี ดี ครับผม เอส วี ดี โอ้ เอส วี ดี นี่คนน่าจะต้องการเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่คนยังเล่นอยู่ ผมคิดว่าน่าจะยังเล่นกันเยอะอยู่กับ เอส พี หก นะครับนะ ต่อไป K Style นะครับ ก็คล้ายๆ เค ไน นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับนะ โอเค ต่อไปก็ Karambit นะครับ อ๋อ Karambit สามารถกดดูตัว G ได้แล้วนะครับนะ ไงเท่ไหมอ๋อ ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ Karambit เจ็ด เค ถ้าเป็นเคาน์เตอร์นี่เล่มละ ห้าพัน แล้วเนี่ย Karambit เนี่ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็ เอ็ม สิบหก นะครับนะ เอ็ม สิบหก มันจะทำ เอ็ม สิบหก เอ สอง เอ สี่ มานะครับนะ อันนี้น่าจะเป็น เอ็ม สิบหก gen แรกนะฮะ เอ็ม สิบหก ธรรมดานะครับนะ มันน่าจะมี เอ สิบหก เป็น gen นะ เดี๋ยวนี้น่าจะทำปืนแบบ gen สอง gen สาม มานะ ต่อไปก็ เอ็ม พี เจ็ด นะครับนะ ปืนก็จากที่มันขี้เหร่นะครับนะ นี่อย่างนี้ก็ให้มันขี้เหร่กว่าเดิม <laughs> ประมาณนี้ครับผม เอ็ม พี เจ็ด ครับผม ก็ดีกว่าไม่มี skin ใส่อะนะเออมันเป็นเกมออกแนวแฟนตาซีไปแล้วครับผม ต่อไปก็ double barrel นะครับ ปืนลูกซองแฝดของเรานะครับ นี่เป็นไง อีโบอีโบอีโบครับผม ปืนอีโบ ต่อไปก็ ไอ เอ็ม ไอ ครับ ทาโวนะครับ ทาโว ทาโวก็ ก็ได้อยู่ สวยอยู่นะครับ พอได้พอได้ครับผม ต่อไปก็เออปืนอะไรนี่อ่าโมซินนะครับ โมซินนากังนะครับ โมซินนาแก๊ง ขาเก้าแปดนั่นเอง โอเคครับผม เอาไว้เล่นใน battle ได้นะ skin พวกนี้ ก็ได้อยู่ครับผม ต่อไปก็ Uzi ครับผม UZI นะครับ นี่ครับผมแค่มีคนมาว่ะหนึ่งคนครับผมในเซิร์ฟ ต่อไปก็ machete ครับผม อืม machete กดดูไม่ได้ว่ะ กด G ดูไม่ได้ครับ machete ก็ประมาณนี้ machete ต่อไปก็อัคครับผม อัค เอ สาม อันนี้ก็ไล่รีวิวเปิดให้ดูทีละชิ้นนะครับ หน้าตาเผื่อใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเออจะซื้อมาใช้ดีไหมสวยหรือเปล่า อันนี้คือ เอ็ม สี่ ธรรมดานะครับ ผมมีใครมาใส่แม็กร้อยไว้ เอ็ม สี่ ธรรมดาครับผม ได้อยู่ครับผม เอ็ม สี่ ธรรมดาผมอยากได้ว่ะ เอาไว้เล่นใน BATTLE นะฮะ ก็จะแจ่มแมว ต่อไปก็ไอ้บ้าครับผม เอ้ย เอ็ม ที วี ครับผม เอ็ม ที วี ที่ผมเปิดได้เมื่อกี้นะครับ เอ็ม ที วี ได้อยู่ครับผม แล้วต่อไปก็อนาคอนด้านะครับ ปืนพกลูกโม่โง่ๆ ต่อไปก็กระเป๋าใหญ่ครับผม กระเป๋าตู้เย็น อื้อหือ เอาไว้ใส่ใน safe zone ครับ ใหญ่จริงๆ แล้วต่อไปก็เกาะเหล็กครับผม custom กอริลล่านะครับ นี่ครับผม ความสวยงาม สวยหรือเปล่า ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกนะครับนะ คิดเห็นยังไงกับ เซตนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมา ไปก็ไอ้บ้ากับหมวกคนโง่นะครับนะ ใช่ปะ หมวกหมวกเวลสามครับผม ไม่ใช่หมวกคนโง่ครับผม โอเค แต่ไอ้บ้าสวย ผมว่าไอ้บ้าสวยสุดในบรรดาเกราะนะฮะ เพราะว่าใส่เล่นใน BATTLE ได้ด้วย โอเคนะครับ ใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์สัก สามสิบไลค์อะยังจะมีคนดูถึงสามสิบคนหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ ใครคิดถึงผมก็คอมเมนต์กลับมาหน่อยนะครับ เพิ่งมีเวลาว่าง อาจจะได้ทำคลิปในช่วง อาทิตย์นี้แหละ อาจจะได้ทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ แล้วก็ หายหายไปไปมาๆนะครับนะ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะ สี่หมื่น ซับแล้ว บ๊ายบายครับผม